มีอะไรไหม
โยมจะสอบถามเรื่องสังขารเจ้าค่ะ สังขารมีกี่ชนิดเจ้าค่ะพันตี
สังขารมีกี่ชนิด
สังขารมีสามอย่างใช่ไหมคะที่ที่โยมรู้นะเจ้าค่ะแต่ว่าโยมไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะกว่านี้ไหม
อืม ต้องถามว่ามันอยู่ตรงระยะไหน
น่ะ
อืมถ้าสังขารในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราไล่เนี่ยเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย
สังขารทั้งหลายมีความหมายว่าอย่างไร
นะไอ้คำว่าสังขารทั้งหลายมีอะไรบ้างกายสังขารหนึ่ง วจีสังขารหนึ่งแล้วก็จิตตสังขารหนึ่งอันนี้เป็นสังขารทั้งหลายเพราะมีทั้งกายวาจาใจ นะ
เจ้าค่ะ
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทนะเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป อันนี้ มันนามรูปแล้วมาเรื่องของนามรูปมีอะไรบ้างรูป รูปก็คือมหาภูตรูปสี่ นามมีอะไรบ้าง นามก็จะมีเวทนาสัญญา แต่ปกติเราบอกสังขารใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่พุทธเจ้าจะแตกออกอีกไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวสังขารตรงเนี้ย เวทนาสัญญา เจตนาผัสสะมนสิการเห็นไหมตัวสังขารเนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องเรียกว่าเป็นเจตนาผัสสะมนสิการ
อยู่ตรงรูปใช่ไหมเจ้าคะ
นะ
อยู่ในรูปใช่ไหมคะ
สังขารจะไปอยู่อะไรในรูปล่ะ
อ๋อไม่ใช่เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเมื่อกี้เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป
อ่าเพราะมีวิญญาณเพราะมีนามรูปจึงมีนามรูป
พอนามรูปแล้วก็แยกออกมา ที่พันธีพูดเมื่อกี้
ใช่ไอตัวนามรูปเนี่ยรูปก็คือมหาภูตรูปสี่
เจ้าค่ะ
ส่วนนามเนี่ย เวทนาสัญญา
นาม
เจตนาผัสสะมนสิการ เห็นไหม ไม่มีสังขารนะ พอสังขารมันแตกออกมาเรียบร้อยแล้ว
โยมเข้าใจว่านามรูปนี่คือขันธ์ห้าเลยนะเจ้าค่ะเพราะว่า
ก็ตัวขันธ์ห้านี่แหละ
เอาแล้วตัวสังขารที่อยู่ในนามไปไหนเจ้าคะ
ตัวสังขารที่อยู่ในนามใช่ไหมก็ถึงบอกไงเจตนาผัสสะมนสิการ
อันนี้เป็นรูปของสังขารเหรอคะเจ้าค่ะ
มันเป็นการแตกออกมา เข้าใจไหม เหมือนเราจะไปรับรู้อะไรสักอย่างเนี่ยผัสสะเห็นไหมตัวผัสสะเนี่ย ที่เรามีมนสิการก่อน มนสิการคือน้อมไป
เจ้าค่ะ
คือน้อมไปปุ๊บแค่นั้นเป็นผัสสะ ผัสสะกระทบ ปุ๊บเลยวิญญาณเราไปตั้งปั๊บผัสสะกระทบเรียบร้อยแล้วเรียกเราผัสสะ
ตาเห็นรูปมีวิญญาณคลองเกิดผัสสะ
ใช่ก็เหตุเกิดของนามธรรมมีอะไรเหตุเกิดของเวทนาก็คือผัสสะเหตุเกิดของสัญญาก็คือผัสสะเหตุเกิดของสังขารก็คือผัสสะเนี่ยมันเป็นผัสสะ เหตุเกิดของนามเหตุเกิดของวิญญาณก็คือนามรูปเห็นไหมมันอาศัยซึ่งกันและกัน เข้าใจไหม
นิดนึงเจ้าค่ะ
นิดนึงอืม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโยมกลับไป
เอาไปใกล้ควรดูอ่าเอาไปใกล้ควรดู
ทบทวนเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอาหนังสือสมถะวิปัสสนาไป
เจ้าค่ะ
หนังสือสมถะวิปัสสนาถ้าอ่านจบนะรู้เรื่องขันธ์ห้าชัดแน่นอน เพราะในหนังสือสมถะวิปัสสนาแยกไว้ให้เราเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
เอาตั้งแต่กลุ่มใหญ่คือขันธ์ห้าพอขันธ์ห้าปุ๊บขันธ์เขาจะมาซอย รูปเนี่ยมีอะไรบ้าง มาซอยเวทนาซอยสัญญาซอยสังขารแล้วก็ซอยวิญญาณ เอาสมถะวิปัสสนาไปอ่าน จบครบเลย เนี่ยไปจนถึงหลุดพ้นได้เลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง เจอพระสูตรอย่างเงี้ยมีเป็นสิบสิบพระสูตร เราอ่านจนจำได้แล้วไม่ต้องกลัว ตอนตายปุ๊บทำยังไงพระพุทธเจ้าไม่อยู่เอาพระสูตรไปใคร่ครวญเลยเหมือนกับว่าเฝ้ากับพระพุทธเจ้าต่อหน้าเลย เหมือนกับว่าปรุงเลยว่าอ๋อ เหมือนกับพระเจ้าถามมาเลยเนี่ยรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เราก็ตอบในใจเลยไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะใครควรเลยสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาใครควรไป ไม่ต้องกลัวอืมหลุดพ้นแน่ๆการหลุดพ้นไม่ต้องกลัวมันก็มีระยะเวลาถ้ายังไม่ได้ถ้ายังไม่หลุดพ้นตอนนั้น ก็อาจจะได้ช่วงมรณะกาเล ถ้าช่วงมรณะกาเลไม่ได้ ก็จะไปเอาอีกอย่างหนึ่งอันตรปรินิพพายีอุปาหัจจะอสังขาระสสังขาระ หรือถ้านานหน่อยก็เป็นอุทังโสโตอากนิตคามี ไปแตะภพแล้วอันนี้ยาวหน่อย จะเป็นกลุ่มของสุทธาวาส จะไปรู้ไปบรรลุธรรมอริชานั้นก็ได้ ถึงแม้จะอายุนานหน่อยก็ไม่เป็นไร อาจจะเจอพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ อืม พอเข้าใจบ้างเนาะ มีสงสัยอะไรไหม
สังขารมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมเจ้าคะภันเตของนัยยะที่เราต้องที่เราเข้าโยมก็จะเข้าใจแค่นี้นะเจ้าค่ะสังขารในขันธ์ห้านะเจ้าค่ะ
สังขารในขันธ์ห้าใช่ไหมถ้าสังขารในขันธ์ห้าเนี่ยพระองค์จะตรัสไว้อย่างนี้ ตัวสังขารเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวไปไปกระทำให้อื่นสำเร็จรูป มันเป็นการปรุงแต่ง สังขารเนี่ย สังขาร จะทำรูปให้สำเร็จรูปโดยความเป็นรูปสังขารเนี่ยเข้าไปปรุงแต่ง ปรุงแต่งรูปให้สำเร็จรูปโดยความเป็นรูปเข้าใจตรงนี้ไหม รูปเนี่ยมันจะสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ยสังขารปรุงขึ้นมา เหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะ โผล่ขึ้นมาเป็นรูปเนี่ยสังขารมันปรุงมาเรียบร้อยแล้ว
เหมือนโยมนึกถึงส้มตำแล้วโยมก็รู้แล้วว่ามันปรุงมาอย่างไร
ใช่มันปรุงมาเรียบร้อยแล้วมันก็สำเร็จรูปโดยความเป็นรูปมา
เจ้าค่ะ
เวทนาเหมือนกันโดยความรู้สึกสุขทุกข์อทุกขมสุขนะ สังขารเข้าไปปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จรูปโดยความเป็นเวทนา
เจ้าค่ะ
สังขารเข้าไปปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จรูปโดยความเป็นสัญญา สังขารก็ไปปรุงแต่งสังขารเนี่ยปรุงแต่งตัวมันเองได้นะให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นสังขาร การที่มันจะมาเป็นสังขารได้เนี่ยมันปรุงมาแล้วตัวสังขารเนี่ยปรุงสังขารมา สังขารก็ไปปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นวิญญาณ เห็นไหมตัวสังขารเนี่ยปรุงแต่งวิญญาณได้นะ แต่วิญญาณเนี่ยมารู้ มารู้กับรูปเวทนาสัญญาสังขารแต่วิญญาณรู้ตัวเองไม่ได้
ปรุงแต่งยังไงเจ้าคะปรุงแต่งวิญญาณ
ก็วิญญาณเนี่ย
ลองลองยกตัวอย่าง ที่แบบเข้าใจง่ายๆ
เหมือนเหมือนกับรูปเลย เหมือนกับรูปเลยแสดงว่าโยมไม่เข้าใจว่ามันปรุงแต่งให้มันสำเร็จรูปโดยความ ให้สำเร็จรูปโดยความเป็นรูปขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นรูปขึ้นมาเนี่ยสังขารก็มาปรุงมาแล้ว เวทนาเหมือนกันก่อนที่มันจะสำเร็จรูปโดยความเป็นเวทนาเนี่ยสังขารปรุงมาแล้วนะ
ก็เหมือนพัดลมอย่างนี้โยมก็เข้าใจว่ามันปรุงแต่งมาแล้ว
ใช่เผื่อมันจะโผล่อะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ย
แต่วิญญาณโยมไม่เข้าใจเจ้าค่ะปรุงแต่งวิญญาณ
วิญญาณเป็นธาตุรู้ไง
เจ้าค่ะ
สังขารก็มาปรุงไง ก็เพราะความเกิดขึ้นแห่งสังขารวิญญาณจึงเกิดขึ้นในปฏิจจสมุปบาท ถ้าไม่มีสังขารและวิญญาณมันจะเกิดขึ้นมาได้ไหม
อ๋อโยมเข้าใจแล้วค่ะมันจะเป็นวิญญาณอาหารตรงนั้นเข้าใจแล้วเจ้าค่ะถ้างั้น
อืมถ้าไม่มีสังขารและวิญญาณเกิดขึ้นไม่ได้ สังขารก็เลยปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นวิญญาณแต่ขณะพอวิญญาณสำเร็จรูปมาปุ๊บเนี่ยมันรู้แล้วมันเป็นตัววิญญาณแล้วมันเป็นธาตุรู้แล้ว
เจ้าค่ะ
พอเป็นวิญญาณปุ๊บขณะหน้าที่ของวิญญาณคืออะไรก็มีหน้าที่เข้ามารับรู้กับอีกสี่ธาตุที่เหลือ
เจ้าค่ะ
สี่ธาตุที่เหลือก็คือนามรูปนี่แหละวิญญาณก็มารู้แค่นี้ วิญญาณก็มีหน้าที่เกิดดับของมันมันของมันต่อไป ส่วนสังขารก็มาปรุงปรุงวิญญาณให้สำเร็จรูป พอมันดับปุ๊บไอ้วิญญาณดับปุ๊บมันดับอะไรนะคราวนี้สังขารมาปรุงอ่ะ ปรุงวิญญาณให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นวิญญาณพอปรุงวิญญาณสำเร็จรูปปุ๊บคราวนี้หน้าที่ของวิญญาณคืออะไรไปรับรู้ต่อไปแต่คราวนี้มันจะไปรับรู้อะไรรู้ไม่ได้แล้วคราวนี้ มันจะไปเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง
แล้วแต่
แล้วแต่มันแล้วแต่อนุสัยความเคยชินของของเราที่เราไปเคยชินมันเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้ไง
สรุปแล้วตัวสังขารนี่คือในไม่ว่าจะในยะไหนก็คือการปรุงแต่ง
การปรุงแต่ง
ทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ
ใช่หน้าที่คือหน้าที่สังขารคือปรุงแต่ง
อืมเพียงแต่ว่าแล้วแต่ในยะไหนในพระสูตรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
เออ
อ๋อเจ้าค่ะ
พอเข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
ใครควรดีๆ ก่อนที่มันจะสำเร็จรูปอะไรขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย มันถูกสังขารปรุงมาแล้ว เขาก็เรียกว่าเป็นสังขาราสังขารทั้งหลาย พระเจ้าก็ตรัสไว้ก่อนจะปรินิพพานเนี่ย อันทธานิภิกขเวอมตยามิโวภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจะขอเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราเห็นไหม สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ไอ้คำว่าสังขารทั้งหลายมีอะไรบ้างล่ะมันมาปรุงแต่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ไอ้ตัวสังขารทั้งหลายนี่แหละ เขาเลยเลยเลยเรียกว่าเป็นสังขารทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
รูปเนี่ยก็เป็นสังขาร เนี่ยเราเราก็เลยว่ารูปกับสังขารเนี่ย เพราะว่ามันปรุงแต่งมาแล้วมันเลยสำเร็จรูปด้วยความเป็นรูป เรียกว่าเนี่ยสังขารปรุงแต่งมาเขาเลยบอกเนี่ยสังขารบางคนก็ไม่เข้าใจ ไอ้รูปเป็นสังขารยังไงก็มันปรุงแต่งมาแล้วมันเลยสำเร็จรูปมาเป็นก้อนเนี่ย
เจ้าค่ะ
มาเป็นก้อนกายมหาภูตรูปสี่เนี่ย เพราะสังขารมันปรุงมา เนี่ยสังขารมันปรุงมา เวทนามันการการที่เราจะรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยสังขารมันปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดสังขารไม่ปรุงมาเราก็ไม่รู้จักเวทนา เราก็ไม่รู้ไม่เห็นหน้าตาของเวทไม่รู้ ไม่เห็นหน้าตาของเวทนา ไม่งั้นวิญญาณมันจะไปรู้อะไรล่ะ ก็สังขารไม่ปรุงเวทนาให้มันเกิดปุ๊บเนี่ย ให้มันสำเร็จรูปด้วยความเป็นเวทนาแล้ววิญญาณจะไปรู้อะไรก็ไม่มีมันไม่มีเวทนาแต่ถ้าสังขารมาปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จรูปด้วยความเป็นเวทนาพอมันสำเร็จรูปด้วยความเป็นเวทนาปุ๊บวิญญาณถึงจะมารู้ได้
เจ้าค่ะ
นะ ตัวสัญญาตัวสังขารก็เหมือนกัน พอเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
อืม ให้คนดีๆ <laughs> ใครให้คนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เที่ยงอย่างเดียวจบเลยอืม อืม
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะก็ศึกษาไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวสักวันก็จะเข้าใจค่ะ
อ่าค่อยๆทำความเข้าใจเนาะ